สวัสดีเจ้า พบกับช่องตะเวนฮันแน้วแหมแล้วนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาเยียะเมนูเบอร์เกอร์ ตี้เฮาทำเองตี้บ้านต๋ามเคยนะเจ้า วัตถุดิบของเฮาจะมีอะหยังพ่อง มาผ่อกั๋นเลย ขั้นแรกเลยก็ต้องมีเบอร์เกอร์ แป้งเบอร์เกอร์สำเร็จรูป สามารถหาซื้อได้ตี้ห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านท่านได้เลยเจ้า แล้วก็จะมีบะเขือเทศ แล้วก็จะมีผักสลัดเจ้า ขาดบ่ได้เลยก็คือ วันนี้เฮาใจ๊เป๋นสเต็กเจ้า สเต็กไก่ เฮาจะนำไปทอด แล้วก็จะมาโปะไส้เบอร์เกอร์กั๋นเจ้า อั้นเฮาบ่ต้องรอจ๊า ไปผ่อกั๋นเลย ต๋ามมาเน่อ
เฮาก็เอาน้ำมันทานตะวันใส่ไปหน้อยเดียว บ่ต้องเยอะ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะ
พอกระทะฮ้อนแล้ว เฮาก็ใส่สเต็กไก่ของเฮาสำเร็จรูปใส่ลงไป
วันนี้เฮาจะทำแค่สองชิ้นเบอร์เกอร์ เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่ต้องทอดนัก ทอดเฉพาะซอสตี้ใส่ในเบอร์เกอร์ก็พอ แล้วเฮาก็กลับด้าน รอสุกเจ้า
เบอร์เกอร์ น้ำลงไปในกระทะ และแล้วไก่ของเฮาก็สุกเรียบร้อย ต่อไปจะมาถึงขั้นตอนการทำไส้เบอร์เกอร์กั๋นเจ้า มาผ่อกั๋นเลย มาถึงขั้นตอนก๋านทำไส้เบอร์เกอร์กั๋นนะเจ้า เอาท่อนตังล่างวางไปก่อนนะเจ้า ต๋ามตวยผักสลัดของเฮา ต๋ามตวยบะเขือส้ม หรือบะเขือเทศ ต๋ามด้วยสเต็กไก่ของเฮาตี้เฮาไปทอด เสร็จแล้ว เฮาก็โรยด้วยซอสบะเขือเทศ หรือซอสพริกก็ได้ หรือใผมีมายองเนส หรือมีซอสสำหรับเบอร์เกอร์ก็สามารถใจ๊ได้เจ้า โปะเลยเจ้า เสร็จแล้วเจ้า เบอร์เกอร์ตี้เยียะกิ๋นเอง มาถึงขั้นตอนก๋านกิ๋นนะเจ้า เฮาจะมาชิมก่อนว่ามันลำแต๊ก่อ
ลำเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า เพื่อนคนใดตี้อยากเยียะเบอร์เกอร์โดยตี้เฮาบ่ต้องออกจากบ้านไปหาซื้อข้างนอก สามารถเยียะกิ๋นเองตี้บ้านได้นะเจ้า
ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อตวยนะเจ้า แล้วพบกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า บ๊ายบาย